อ่า นี่ P-SAVE จ้ะ อันนี้เป็น PAJARO นะคะ สองจุดสี่ ดีเซล อ่า เดี๋ยวเข้าซอยนี้ก็ได้ เข้านี้ก็ได้ อ่า ดีเซลนะคะ สองจุดสี่ ดีเซล PAJARO ใส่สามตัวหน้าเครื่องค่ะ พาลูกค้ามาวิ่งถนนนอกนะคะ ก็ให้ดูวิธีการแซง ดูการออกตัว ถนนอันนี้จะโล่งกว่าเมื่อกี้ เส้นนี้จะโล่งกว่าเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ออกถนนใหญ่แล้วเมื่อกี้โอเคไหม
โอเคครับผมว่าโอเค
นะ อ่า ดูลอยขึ้นเนอะ เบาขึ้น อ่ะใช่
อารมณ์การขับขี่เปลี่ยนเปลี่ยนนะ
นะ
ว่ายอมรับ
แทบไม่แตะเลยป่ะรถไหลเอง แล้วพอแตะเพิ่มหน่อยมันเหินเลย
ใช่ใช่
อ่ะ แค่นี้เอง ลูกค้าจริงค่ะ มาจากอยุธยา เออ พี่เดี๋ยวพี่ลองจอดข้างหน้าตรงนี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวพี่ลองเข้าเกียร์ถอย แล้วลองถอยดู ข้างหลังยังว่าง อ่ะ ลองจอดดูนะ แล้วลองเข้าเกียร์ถอย แล้วพี่จะกดนะคราวนี้ให้กดคันเร่งเพิ่มนะ แล้วทีนี้ให้ลองกดคันเร่งเพิ่มนะ แล้วพี่จะเห็นว่ามันไหลปื๊ด
ครับ ก็โอเค
นะ ไหลต่างจากเมื่อก่อนใช่ไหม อ่า อ่าทีนี้ลองไปละ ออกตัวใหม่ทีหนึ่ง เบรกดีขึ้นด้วยค่ะ หนุบขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ย ออกตัวปุ๊บเนี่ยมันไม่ตื้อแล้ว เมื่อก่อนจะรู้สึกหนักๆใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องกดคันเร่งมาก
อ่า
ถือว่าโอเค
เนี่ย พี่ พี่เขาใส่คันเร่งอย่างอื่นมาด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่า ใส่กล่องอย่างอื่นมาด้วยนะคะ ก็ผมบอกเขาแล้วว่าไปลองสับสวิตช์ดูก็ได้ แต่นี่เขาลองเองสองอย่างเขาก็รู้แล้วว่ามันเหินขึ้นดีกว่าเดิมนะคะ วิ่งจริงถนนจริงค่ะ เนี่ยพามาลองว่าเออเดี๋ยวเขาต้องไปกลับต่างจังหวัดไง จะได้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ มันเหินแบบนี้เนาะ ผ่อนสักนิดนึงแล้วมันเหินดีกว่านะคะ แตะบางๆก็เบรกแล้วพี่ แต่พอออกต่างจังหวัดมันถนนมันโล่งกว่านี้ แตะบางๆ
ใช่
สบายๆ พี่ตีนปลายสบายแล้วลอยตัวละเนาะ โอเคแล้วเนาะ
ครับโอเคครับถือว่าเยี่ยม
<laughs> สบายใจแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเอาคันอื่นมาใส่ต่อ อ่า ดีได้ผลเลยไม่ได้แปลงอะไรด้วย
ครับ
ติดแป๊บเดียว ถ้าไม่รวมน็อตหายนะ P-SAVE Super Turbo ติดตั้งสวมเสริม ไม่ต้องดัดแปลง และดีฟังผลต่างทันที จำนวนตัวการใส่แตกต่างกันตามลักษณะของทรงเครื่องยนต์ ราคาตัวละหกร้อยบาท คันนี้เป็นผลงานติดตั้ง PAJARO สองจุดสี่ PAJARO ไททันเป็นเครื่องเดียวกัน ดีเซล ใส่ได้สามตัวหน้าเครื่อง สามารถติดสวมเสริมได้ มีคลิปวิดีโอและภาพแนะนำการติดตั้งมากมายสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นยอดนิยมการติดตั้งอยู่แล้ว จัดส่งได้ติดสวมเองได้ ติดและช่วยประหยัดน้ำมันลดหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่น ลดควันดำทันที ไม่มีหมดอายุ ไม่มีดัดแปลง ถ้าติดอุปกรณ์อย่างอื่นมาสามารถใช้ร่วมควบคู่ได้ P-SAVE Super Turbo สิครับ